สวัสดีครับ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งอัปเดตนะครับการเจริญเติบโตของข้าวนาโยนที่เป็นสายพันธุ์ ข้าวญี่ปุ่นสายพันธุ์โคชิฮิคารินะครับที่ผมเคยเฮ็ดคลิป เฮ็ดแบบนาโยนนะครับอันนี้เขา อายุประมาณเดือนเดือนหนึ่งก็กว่านะครับประมาณสี่สิบมื้อนะครับ ประมาณสี่สิบมื้อนะครับ แต่ตอนนี้ก็งามแล้วนะครับ <laughs> โอ้ยดีใจครับ อันนี้ดำแบบนาโยนแล้วก็บ่ใส่ปุ๋ยนะครับเป็นอินทรีย์ล้วนนะครับ ก็ตอนที่หญ้ามันขึ้นผมก็โอ้ย <laughs> ตกใจกันนะครับบ่คิดย่านมันบ่เกิด ตอนนี้ก็พอได้น้ำแล้วนะครับตอนนี้ก็น้ำพอดีพายุมันเข้านะครับน้ำมันขังนะครับ ผมก็ฉีดพวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพวกน้ำหมักชีวภาพนะครับแล้วก็น้ำส้มควันไม้ กันพวกไอ้ ตั๊กแตนมากินนะครับ ก็ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ กอมันอาจจะยังจะน้อยอยู่นะครับ แล้วก็มีบางหม่องที่ว่ายังห่างๆอยู่คือคือฝั่งฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้มันจะห่างๆ แต่ว่าโซนพุ่นนะครับโซนพุ่นมันจะงามมากเลย นะครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งโซนพุ่น นี่นะครับอ่าฝั่งนี้นะครับ ตอนแรกผมท่ายืนท่าจากฝั่งพุ่นหน่อยส่องมาฝั่งนี้นะครับอันนี้ก็คือมุมจากฝั่งนี้นะครับมันก็เริ่มสีแตกกอแล้วนะครับอู้แตกตอกแตกกอใหญ่มากครับเบิ่งเบิ่งจังกอนั่นนะครับแต่ก็มีบางกอที่ยังบ่บ่ทันแตกก็มีนะครับ เออผม ปรับตอนเอปรับปรุงดินนะครับผม เกลี่ยพวกไอ้ขี้งัวบ่ซ้ำกันนะครับมองได้เขียว อ่าก็แสดงว่าขี้งัวมันกระจุกอยู่หั่นนะครับ มันนั่นทางขอบๆกันแท้หน้าผมผมเออบ่ได้เอาไปใส่หลายปานใดนะครับแทบจะบ่ได้ใส่เลยล่ะครับเพราะว่าไอ้ใส่รถไถใหญ่มันดันไอ้ ปรับคันแท้หน้าฟังฟังผุ่นน้ำพร้อมนะครับมันก็มีอยู่ส่วนกลางๆนะครับ นะครับ อันนี้ดำแบบนาโยนนะครับย้ำอีกรอบ <laughs> ไปเอ่อบ่ทัน เอ่อได้ทดลองเฮ็ดก็ ลองเบิ่งจักแปลงสองแปลงครับปีหน้าบ่ได้เสียหายนะครับ ผมใช้เวลาดำบ่บ่ถึง <laughs> บ่ถึงชั่วโมงนะครับ คือให้ให้นี่ผมเฮ็ดผู้เดียวเลยครับจับดึกจับดึกเลยครับ แล้วก็เบิ่งแถวของกอ นี่ครับมันก็สิงามแบบนี้นะครับ แล้วยามเรากำจัดหญ้ามันก็สิจำกัดกำจัดได้ง่ายครับ เวลาไอ้ผมก็ใช้ไอ้เสียมผมนะครับแต่จอบผมที่ผมเฮ็ดเองนะครับถากถาก แล้วนี่ตอนนี้แหนแดงมันก็เริ่มแผ่แผ่แผ่ออกมาแล้วครับ เครื่องจักรผลิตปุ๋ยผม <laughs> แหนแดงนะครับมันซอยจึงตึงไนโตรเจนนะครับ อันนี้ก็เป็นอ่าอัปเดต อายุเดือนหนึ่งของเดือนกว่าๆของข้าวญี่ปุ่นสายพันธุ์โฮโคชิฮิคารินะครับที่ดำแบบนาโยนนะครับ อ่าเดี๋ยวให้เบิ่งฝั่งนี้น้ำในนะฝั่งนี้ก็เป็นนาโยนคือกันครับอ่าเป็นข้าวเจ้ากขแปดหานะครับตอนนี้กำลังเริ่มสีเอ่อ เริ่มสีใหญ่แล้วครับอันนี้ก็หัวหัวแต่ยี่สิบมือครับ อันนี้หัวตาดำในเอ่อโยนได้ยี่สิบมือนะครับ ก็ท่านใดสนใจอยากจะลองเฮ็ดเบิ่งก็ครับอะไรไปเบิ่งตั้งแต่การเตรียมดินของผมได้เลยนะครับผมเฮ็ดคลิปไว้ตั้งแต่ เริ่มจากการเตรียมดินเลยครับแล้วก็การเพาะกล้านะครับแต่ว่าเพาะกล้าผมสิเพาะอยู่สองรอบนะครับเพาะกล้าลงถาดรอบแรกที่เป็นข้าวญี่ปุ่นเนี่ย ผมมันมีข้อบกพร่องในเรื่องของดินเพาะนะครับเดี๋ยวผมก็เลยมาเฮ็ดคลิปอีกคลิปนึงในการใน เพาะลงถาดว่ามันต้องใส่ดินแบบใดก็ลอง ย้อนไปกลับเบิ่งในวิดีโอของผมได้นะครับ อันนี้ก็ คืออัปเดต สี่สิบห้ามื้อนะครับเดี๋ยวครบสองเดือนนะครับสองเดือนกว่าๆนะครับเดี๋ยวผมก็สิมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับในช่วงที่มันเข้าตั้งท้องนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ